ำหรับพยานปากเอกนั้นก็จะขึ้นอยู่กับศาลว่าจะเรียกไม่เรียกดิฉันไม่แน่ใจว่านะคะเรียกหรือไม่อย่างไรนะคะแต่ว่าทางฝ่ายของผู้ที่ร้องเนี่ยก็ได้นะคะ refer ชื่อพยานแล้วก็คือเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทมันละพยาค่ะ สำคัญที่สุดก็คือว่า นะใบเสร็จ นะคะใบเสร็จเนี่ยมันไปสอดรับกับอะไรรู้ไหมทุกคน ใบเสร็จเนี่ยไปสอดรับกับมติของแพทยสภา มติของแพทยสภาเนี่ยระบุว่าคุณไม่ได้ป่วยไม่มีการผ่าตัดไม่มีการรักษา และเอกสารของการรักษา ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงแปลว่าอะไรแปลว่าคุณป่วย คุณป่วยเท็จและคุณนอนรออยู่ที่นั่น นะคะไปส่งชื่อนะคะเพื่อแนบชื่อพยานและนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ นะคะมีหลักฐานเกี่ยวกับบินใบเสร็จ หลักฐานบินใบเสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแนบและส่งให้กับศาลฎีกาเผื่อศาลท่านจะมีได้ แต่ประเด็นคือศาลท่านก็น่าจะเรียกข้อมูลจนครบและจนได้นั่นแหละแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเผื่อหลัดเผื่อขาดเผื่อเหลือ บุคคลผู้ซึ่งนะคะเกี่ยวข้องก็คุณเสรีพิสุทธิ์เป็นคนเกี่ยวข้องนี่เพราะว่าเขาเป็นคนไปพบ ถูกไหมล่ะอ่าเขาเป็นคนเกี่ยวข้องเพราะเป็นพยานได้เพราะเขาเป็นคนไปพบถือว่าเกี่ยวข้อง สรุปเลยก็คือว่า ไม่ต้องถึงมือชาญชัยไม่ต้องใช่ชาญชัยก็ได้แต่คนที่เกี่ยวข้องคืออะไรเสรีพิสุทธิ์ตัดออกไม่ได้เพราะถือเป็นบุคคลเกี่ยวข้องเพราะเป็นคนไปพบจึงเกี่ยวข้อง และ ปรากฏ ใบเสร็จของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย เป็นการจ่ายเฉพาะค่าห้อง ค่าห้องพักเหมือนเป็นโรงแรมอ่ะ เหมือนโรงพยาบาลตำรวจเป็นโรงแรมอ่ะจ่ายเฉพาะค่าห้องพักไม่ได้จ่ายค่ารักษาเพราะ ไม่มีการรักษาจึงไม่ได้จ่ายค่าหมอไม่ได้จ่ายค่ารักษา ไม่ได้จ่ายค่าเข็มฉีดยาไม่ได้จ่ายค่ายาแก้ปวดไม่ได้จ่ายค่ายาเลยทำไมเพราะไม่ได้แดกยา และก็ไม่ได้ฉีดยาและก็ไม่ได้ผ่าตัดยาและก็ไม่ได้เข้าอุโมงค์ใดๆไม่ได้เอ็กซลงสเล เพราะทั้งหมดมันเป็นวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ จู่ๆแพทย์คนใดคนหนึ่งจะเอาอุปกรณ์ออกมาใช้อ่ะมันจะต้องเกี่ยวข้องกับเทคนิคการแพทย์หลายฝ่ายไม่ใช่ว่าผบตรจะไปสั่งได้และไม่ใช่ว่าผอ.โรงพยาบาลจะไปสั่งได้ อุปกรณ์ทางเทคนิคการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์เอ็กซเรย์ไม่ว่าจะเป็น ยาไม่ว่าจะเป็นเข็มฉีดยาทุกอย่างต้องเบิก หมอจะต้องให้พยาบาลไปเบิกจากอีกฝ่ายหนึ่งพยาบาลต้องไปเบิกกับอีกฝ่ายหนึ่งมันจะรวมกันประมาณประสานกันสิบฝ่าย เมื่อ ประสานกันตั้งสิบฝ่ายมึงคิดว่าจะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เขาจะไม่มีหลักฐานเลยเหรอก็ไม่มีไง สรุปจบ คือไม่ได้รักษา ไปนอนรอเพื่อจะได้ไม่ต้องติดคุก และด้วยความที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันอยู่ตรงใจกลางเมืองฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์ดูปากมอลลี่นะคะ โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอยู่ตรงสำนักงานตำรวจแห่งชาติข้างๆกัน และฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลตำรวจคือเซ็นทรัลเวิลด์และ ติดกับฝั่งตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันคือโรงแรมเอราวัณถัดไปก็คือโรงแรมโฟร์ซีซั่นเก่าจากนั้นปุ๊บ ติดกันแล้วก็เป็น top view เลย ที่ดินตรงนั้นแพงมากมันคือ สนามราชสนามม้า สนามม้าแล้วก็สโมสร โปโลคลับ ซึ่งมันจะเป็นวิวสนามม้าแล้วก็โปโลคลับแล้วก็ต้นไม้เขียวชอุ่มสรุปโรงพยาบาลตำรวจบนชั้นสิบสี่ top view ของกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์คือโรงแรมดีๆนี่เอง โรงแรมดีๆนี่เองค่ะและชั้นสิบสี่มีไว้สำหรับ วี ไอ พี Super วี ไอ พี ระดับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดันป่วยเขาก็จะเอาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปรักษาอยู่บนชั้นสิบสี่ หรือ วี ไอ พี ของสำนักงานตำรวจระดับผู้ช่วยผู้ช่วยตำรวจ จเรตำรวจระดับพลเอกระดับพลเอกดันป่วยต้องผ่าตัดต่อมลูกหมากก็จะต้องเอาขึ้นไปชั้นสิบสี่แล้วก็ให้แพทย์พยาบาลไปดูแลเป็นแบบห้อง วี ไอ พี เธอเข้าใจยัง เออโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันก็จะมีห้อง วี ไอ พี ตั้งแต่ชั้นสิบสี่ตั้งแต่ชั้นเจ็ดขึ้นไปเนี่ยมันจะมีห้อง วี ไอ พี อยู่เป็นส่วนๆชั้นสิบสี่คือ Super วี ไอ พี โอเคเนาะสรุปเลยก็คือว่า รอดยากอีจอยฉันบอกเลยว่าแม่งรอดยากมากรอดยากมากเรื่องนี้รอดยากมาก กูก็ไม่รู้แล้วใครจะช่วยมึงได้นะแต่รอดยากมากแต่ได้ข่าวว่าไอ้ที่มึงเอาชื่อเขาไปแอบอ้างแอบอ้างแอบอ้างอยู่ทุกล่ำวันไปอ่ะไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนก็เอาชื่อเขาไปแอบอ้าง เขาเป็นเขาเป็นกลางทางการเมืองเขาไม่ได้ให้เอาไปแอบอ้างได้ไอ้ที่มึงแอบอ้างเนี่ยระวังนะมันยังไม่รู้ตัวอีก ยังไม่รู้ตัวอีกอีนี่ มันเหิมเกริมขนาดไหน มันเหิมเกริมขนาดไหนตอนสมัยที่ลูกมันแต่งงานที่ฮ่องกง มีซูเปอร์ วี ไอ พี เขาไปร่วมงานด้วย อีนี่แม่ง ซูเปอร์ วี ไอ พี ไม่ได้รู้ตัวเลยแต่ปรากฏอีนี่เอามือเนี่ยทำเป็นโอบเอวอ่ะ อีหัวสุนัขนี่แหละเอามือทำเป็นอวดอวบเอวเอามือไปโอบเอวทำเป็นอวบเอว เธอนึกดู นึกดูก็แล้วกันว่าซูเปอร์ วี ไอ พี อ่ะ สตรีท่านนั้นซูเปอร์ วี ไอ พี เนี่ยเขาจะทันรู้ตัวได้อย่างไรกัน เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นข้างหลังเนี่ยไม่ได้เห็นไปหันมองเนี่ย ไอหัวสุนัขนั่นน่ะ มันเหิมเกริมขนาดไหนมันเอามือเข้าไปโอบเอว ตอนสมัยที่ไปฮ่องกงอ่ะกูไม่ได้เห็นคนเดียว คนเห็นกันทั้งโลก ที่กูพูดเนี่ยกูไม่ได้เห็นคนเดียวคนเห็นกันทั้งโลกคนเห็นกันทั้งภาพ มึงมันเหิมเกริม มึงมันเหิมเกริม มึงกล้าพูดไหมล่ะมึงไม่ได้ทำ ออกสื่อมีภาพสื่อทุกสื่อออกออกเพื่ออะไรสื่อที่ออกก็สื่อเพื่อมึงทั้งนั้นสื่อเพื่อมึงทั้งหมดตอนนั้นมีโวกมีไว้ด้วย สื่อโวกไว้ก็มี สื่อเหล่านั้นนำเสนอหมดโซเชียลมีเดียของโวกไว้แม่งออกเต็มแพลตฟอร์มไปหมดเพื่อแสดงออกให้เห็นว่ามึงสนิทมึงตีซี้มึงโอบเอวถึงขั้นโอบเอวอะโดยที่ซูเปอร์ วี ไอ พี ไม่ทันระวังตัว แต่ภาพเนี่ยมันว่อนไปหมดแล้ว เยอะ กูจะบอกมึงให้กูนี่เจ็บใจยังไม่หายเลยมึงอ่ะมันขี้กากขึ้นเขียง